ากระจุดดำจุดแดงต่างๆครับผมคนหน้าแห้งคนหน้ามันคนหน้าหมองคล้ำนะครับผมสินค้าเราก็พร้อมรับจบทุกปัญหาเลยนะครับผมฝากด้วยนะฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมถ้าตัดสบู่ออกไปล่ะพี่ๆเพื่อนๆครับผมผมก็ปักไว้ในตะกร้าให้พี่ๆเพื่อนๆแล้วนะนี่ครับ สองเจ็ดเก้าครับเราปรับราคาลงครับผมเพื่อขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่อุดหนุนสินค้าเรานะครับผมนี่ครับสามารถจับคู่อย่างนี้ก็ได้ก็สองเจ็ดเก้าเหมือนกันครับผมจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับผมเราปรับราคาลงเพื่อพี่ๆเพื่อนๆเลยนะครับผมจะจากขอบคุณครับกดไลค์ครับผมขอบคุณมากเลยครับผมนี่ครับสองเจ็ดเก้านะครับผมเราปรับราคาลงเพื่อขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่อุดหนุนสินค้าเรานะครับผมฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยครับแม่น้องยูจีนคุณจ๋าเข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยครับนี่ครับสองเจ็ดเก้านะครับผมเน้นย้ำสองเจ็ดเก้านะนี่ครับเราปรับราคาเพื่อ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับเน้นย้ำครับ